ฟังก์ชันกิจกรรมครบรอบ 8 ปีนะทุกคน ก็คือการพาเราขึ้นไปบนสถานี Infinity จ้า ขึ้นไปทำไมก็คือเล่นเหมือน 4-4 เลย ถ้าชนะเราก็ได้ของรางวัลชิ้นใหญ่ที่จะระบุไว้ตรง minimap นะทุกคนกดไปดูที่ minimap ก็จะเจอเลย วิธีการขึ้นไปก็คือมายืนรอตรงสถานีรอจ้า แล้วถ้าเกิดมีศัตรูนะเราก็ต้องยิงให้น้องตุยนะจ๊ะ หรือในกรณีที่เรา down นะคะ ในวงตรงนี้เนาะมันจะคล้ายๆวงชุบก็คือเรายังไม่ตุยมันก็ยังจะนับเวลาการยืนของเราอยู่ตรงนี้อยู่ ถ้าไม่มีใครมาแย่งเราหรืออะไรนะ เราก็จะได้ขึ้นไป แล้วของรางวัลในแต่ละรอบก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดเราชนะเราลงมาแล้วเราก็จะขึ้นไปอีก หรือแพ้เราลงมาเราจะขึ้นไปอีก ก็สามารถขึ้นได้แค่ยืนให้ครบตามเวลาที่น้องบอก ของรางวัลในแต่ละรอบมันก็จะมีรูปปั้นที่ไม่เหมือนกันถ้าสังเกต แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนเราตุยกันหมดในเกม น้องจะมีลักษณะคล้ายกับวงชุบ ก็คือเราสามารถยืนอยู่ในวงเนี้ยจนครบเวลา พอเสร็จแล้วปุ๊บอะเราก็ขึ้นไปด้านบนได้เลย แล้วขึ้นไปด้านบนก็คือทีมเราจะเกิดใหม่หมด ปืนทุกอย่างถึงแม้เราจะแพ้ เราก็สามารถเอาลงมาด้วยได้ สุดท้ายนี้ขอย้ำก่อนนะว่า ถ้าเราไปยืนอยู่คนเดียวอะเราก็ขึ้นไปแค่คนเดียว แต่ถ้าเกิดเพื่อนยืนในบริเวณที่ใกล้เรามากๆเนี้ย เพื่อนก็จะขึ้นไปกับเรา ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทุกคนก็ต้องมาลองเล่นเองนะ จบการรีวิวจ้า